อยากจะร้องดังดังไม่ได้ร้องเพลงนะฮะร้องแรกแหกกระเชอให้คนได้รู้ว่าลูกสทพรรคส้มนะครับก่อนจะมาเป็นสทเนี่ยเป็นอสมมาก่อนทำงานเพื่อสังคมมาตลอดนะฮะไม่ทราบหรือไงว่าลูกตัวเองมีคดียาเสพติดว่าลูกตัวเองค้ายาเสพติดว่าลูกตัวเองเนี่ยมีการเปิดบ่อนเพราะว่าตำรวจเขาไปจับเนี่ยเจอทั้งบ่อนนะฮะเจอทั้งยาเสพติดอยู่ในรถนะคะและตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่แม่บอกว่าอยู่คนละหลังบ้านอยู่คนละที่นะฮะจึงไม่ทราบเอ๊ะมันใช่เหรอตัวเองทำงานเพื่อสังคมมาตลอดครั้งหน้านะฮะก่อนที่จะคัดคนเข้าพรรคเนี่ยรบกวนอาจจะต้องคัดนะฮะประวัติของคนในบ้านด้วยว่ามีการค้ายาเสพติดหรือเปล่าแล้วตัวผู้สมัครนะครับที่จะลงสมัครเองจะมาเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยก็ต้องรู้นะฮะว่าคนในครอบครัวตัวเองเนี่ยมีคดีอาชญากรรมมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดแบบนี้หรือเปล่าก่อนหน้านี้นะฮะความบกพร่องของสสพรรคส้มไม่รู้ไปคัดคนประเภทไหนนะครับมาลงสมัครคัดคนซื้อเสียงบ้างแหละนะครับที่โดนจับที่จังหวัดนนท์นะครับตอนเลือกตั้งสทก่อนหน้านี้ก็มีคดีค้ายาเสพติด 500,000 เม็ดจำได้ไหมของสทผู้สมัครสทสมุทรปราการแล้วก็มีแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับบางทีเนี่ยต้องหัดเกรงอกเกรงใจนะครับประชาชนบ้างไม่ใช่ว่าประชาชนเขาเลือกคุณคุณก็จะส่งหมูส่งหมาส่งกาส่งไก่ส่งคนชั่วคนอัปปีคนจังไรคนค้ายาเสพติดคนเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายแบบนี้มาตลอดผมว่ามันจะดูถูกประชาชนเกินไปแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะด้อมส้มเขาพร้อมโอบอ้อมโอบอุ้มดูแลขอให้เป็นคนดีของพ่อพิธาขอให้เป็นคนดีของพ่อเท้งเถอะครับเขายินดีตลอดบ๊ายบาย